กราบสวัสดีปีใหม่ท่านที่กำลังรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับข่าวสารน่ารู้เกี่ยวกับวงการรถจักรยานยนต์นะครับ รถสามล้อ รถไฟฟ้า รถ เอ ที วี นะครับ ผ่านทางช่อง Jakree Channel นะครับ เพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Jakree ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ที่เสียง Jakree อาจจะแหบไปนิดหนึ่งนะครับพอดีเป็นหวัดนะครับ ก็ไปตรวจมาเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นโควิดนะทุกคน <laughs> อันนี้สบายใจได้นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้ Jakree อยู่คนเดียวด้วยนะ ก็ขออนุญาตถอดแมสนะครับ อ่าก็ กังวลอยู่นะ อยู่ๆก็เป็นหวัดนะครับผมที่จริงแล้วก็คือมันเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ก็คือเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับ ก็เลยทำให้เป็นหวัดนะครับ อันนี้ก็แก้หายละนะครับ ก็เลย หลังจากปีใหม่มาก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมวันนี้ก็ นี่ได้โอกาสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเจ้า จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ จะพาทุกท่านนะครับ มารับฟังเสียงท่อนะครับ นี่นะครับ เป็นท่อแต่งทรงสั้นนะฮะ จะว่าสั้นก็ไม่สั้นเกินนะครับ เป็นปานกลางนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ อาคา Akrapovic นะครับผมแน่นอนแหละว่ามันไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ อันนี้ถ้าให้เดานะครับ ใจแก้วก็น่าจะหมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนมาลองฟังดูนะครับ ว่าเสียงมันจะ ลั่นเกินไปไหมหรือว่าเพราะ ถ้าเดานะครับ ถ้าในพิกัดบล็อกเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่าน่าจะ ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับท่อทรงนี้นะครับในโอกาสปีใหม่แบบนี้นะครับ ผมเองก็ขอให้เพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ผมเงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับ ตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับ ขอให้โชคดีตลอดทั้งปีนะครับ ผมแล้วก็หมั่นดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ อย่าง Jakree ก็ดูแลตลอดนะก็ เนี่ยก็ยังไม่สบายได้นะครับ ผมแต่ชัวร์นะครับ ไม่เป็นโควิดแล้วนะครับ ตรวจสองรอบนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่านะครับไม่ เดี๋ยวก็ขออนุญาตเปิดกุญแจก่อน คันนี้คือรุ่น Demon จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ ไอ นะครับ เป็นรุ่นหัวฉีด รู้สึกจะเป็นคัน คันที่สองไม่คันที่สองก็คันที่สามนะครับ ที่ผมได้ขายนะครับ จำได้อยู่นะครับ ไม่วิ่งเพียง แปดพันสองร้อยสิบเก้า กิโล คันนี้มาเช็คระยะ เจ็ดพัน โล เพราะว่า ลูกค้าเป็นคนต่างจังหวัดนำรถกลับต่างจังหวัดมานะครับ ก็เลยนำรถกลับมาที่ศูนย์เพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอนนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้ก็จะเป็นของ Shell Advance นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อันนี้จะเป็นแบบกึ่งสังเคราะห์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนถ่ายเอง น้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับจะมีขนาดอยู่กระป๋องละหนึ่งลิตร เอาง่ายๆก็คือให้เพื่อนๆนะครับกระป๋องแรกเทไปหมดกระป๋องเลยนะครับกระป๋องที่สองเทแค่ครึ่งกระป๋องพอเพราะรุ่นนี้ใช้อยู่ หนึ่งจุดห้า ลิตร อันนี้จะเป็นปริมาตรมาตรฐานที่ทางศูนย์บริการใช้อยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็เพื่อความชัวร์เพื่อนๆก็สามารถหมุนตรงฝาปิดน้ำมันนะฮะจะมีการวัดน้ำมันเครื่องอยู่นะครับเปิดขึ้นมาเพื่อเช็คระดับน้ำมันเครื่องอีกทีก็ได้นะครับ คันนี้เราเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราขอสตาร์ทฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ อ๋อ ขออภัย สวิตช์ off run เริ่มกด ลั่นๆทุ้มๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ล เป็นไงกันบ้างครับเสียงท่อบอกได้เลยว่า อ่าลั่นๆทุ้มๆยายแก้วน่าจะมีอยู่นะครับเพราะเสียงยังไม่แตก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้ารอบอ่ารอบเดินเบานะครับก็คือเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลแน่นอนยังไงก็ผิดกฎหมายนะครับ นะอันนี้คือรอบเดินเบาก็เกิน เก้าสิบห้า แล้วแล้วยิ่งเราเบิ้ลนะครับเสียงก็จะ แผลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องพิกัด สามร้อยซีซี สูบเดียวนะครับเน้นย้ำว่าเป็นสูบเดียวนะครับอาจจะ ไม่โอเคนะครับท่อทรงนี้ต้องเป็นใบ สิบแปด นิ้วเท่านั้นนะครับที่ จากประสบการณ์ที่ส่วนตัวใช้อยู่ถ้าเครื่องบล็อกสูบเดียว สามร้อยซีซี ลูกสูบโตอันนี้น่าจะไม่ตอบโจทย์ เร่งแค่นิดเดียวนี่คือ ไม่ต้องเร่งก็ได้ครับรอบเดินเบานี่คือลั่นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ท่อใบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่เสียงเพราะอยู่นะครับ ไม่ลั่นหนวกหูจนเกินไป นะครับถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ หลังจากที่ผมสอบถามลูกค้ามานะครับหลังจากที่ซื้อท่อ Akrapovic ใบนี้ใบละประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับมาใช้งานดูนะครับลูกค้าก็บอกว่าก็ใช้งานได้ดีโอเคนะครับแต่รอบต้นเนี่ยหายแน่นอนนะครับหายไปนิดนึงนะครับแต่รอบปลายก็ได้มาเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือปลายไหลนะครับเวลาถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นท่อแต่งเนี่ยก็คือต้องทำใจในเรื่องของต้นอาจจะหายแต่ได้เรื่องของปลายนะครับปลายไหล ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งสูบนะครับ ทรงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะ เพราะว่าตอนนี้ท่อ ค่อนข้างราคาราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ ซื้อขายกันง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงด้วยแหละนะ ถ้าของจริงก็น่าจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ของจริงก็น่าจะปาไป เกือบหมื่นนะครับ อันนี้เดาๆดูนะ เพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยใช้ท่อของจริงเลยนะครับ เฮ้ย เคยใช้อยู่ เคยใช้ท่อของเทอร์มิหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่ผมใช้ Yamaha อาร์ สาม นะครับ ใช้ท่อเทอร์มิ ผมก็ไม่ทราบ เพราะตอนนั้นผมไม่เคยรู้เรื่องท่อเลยนะครับ กลับเอาไปเปลี่ยนนะครับ มาตีแรก กับอ่าเพื่อนเพื่อนที่เขาใช้รุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ อันนั้นใช้ท่อเป็น Akrapovic Shorty นะ แล้วผมเอาท่อเทอร์มิไปแลก เพิ่งมาทราบที่หลังว่าท่อเทอร์มิใบนั้นนะเป็นของจริงราคาค่อนข้างแพงด้วย แล้วผมมาไปเปลี่ยน Akrapovic Shorty อันนั้นเป็นของก๊อปนะครับ โอ้ก็เลย เสียดายมากนะครับ ตอนนั้นที่ผมใช้ อาร์ สาม นะ แต่ตอนนี้ก็ขายไปที่เรียบร้อยแล้ว อาร์ สาม แล้วก็คิดถึงมันอยู่นะ เพราะว่าต้อง มาซื้อรถยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีงบถึงก็น่าจะไปเล่นสองสูบเหมือนเดิม ตอนนี้ยัง เล่นหนึ่งสูบอยู่ก็คือ ซี บี อาร์ สามร้อย นะครับ ยังไม่ยังไม่ได้ขายเลยนะ ผมเคยทำคลิปอยู่ ซี บี อาร์ สามร้อย คันสีดำนะครับ ผมยังขายอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาตั้งอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไหวอยู่ที่เท่าไหร่ สามารถติดต่อมาสอบถาม Jakree ได้นะครับ ถ้า Jakree รับไหวก็ตกลงโอเคขายเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย ปี สองพันสิบสี่ ข้อเหวี่ยงเคลมเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนนั้น มีปัญหาที่ผมไปซื้อมาจากเจ้าของเดิมคือลูกสูบติดนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนลูกสูบเสื้อสูบใหม่ ก็เลยเปลี่ยนข้อเหวี่ยงไปเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นปี สองพันสิบสี่ เนี่ยข้อเหวี่ยงยังไม่มีเคลมนะครับ ยังไม่มีการเคลมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเพื่อความสบายใจไปเลย เพราะว่าราคาตอนนั้นก็ได้มา ห้าพัน กว่า หกพัน ข้อเหวี่ยงนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ในเรื่องของปัญหาข้อเหวี่ยงนะครับ ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คนไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ที่เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง Jakree ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะโทรไปที่เบอร์นั้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งเลยว่าเบอร์นั้นผมยกเลิกใช้ไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Jakree ด้วยนะครับ เวลา Jakree อัปเดตคลิปใหม่ๆ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้า Jakree จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เพื่อนๆก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ